สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับก็คือเจ้า NSR เนี่ยนะตอนที่ผมซื้อเนี่ยนะครับมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตอนที่ผมซื้อมาเป็นมือสองเนี่ยมันมีปัญหาก็คือ เกจ์วัดน้ำมันนะครับก็คือมันเสียเนี่ยตอนเนี้ยรถรถผมเนี่ยมีน้ำมันเกินครึ่งถังแน่นอนเกือบเกือบเต็มถังเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเติมไปแต่ผมใช้ไปแค่นิดเดียวเอง เนี่ยครับ แล้วผมก็ไปได้มานะครับ จากร้านพี่วิมลอีกแล้วนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับ ของผมเนี่ย ผมเข้าใจว่า ไอตัวลูกลอยเกจ์วัดน้ำมันในถังเนี่ยนะครับก็คือรถอ่ะมันมีอายุการใช้งาน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเนาะมันก็มีโอกาสที่จะเสื่อม มีโอกาสที่จะพังได้ครับ เนี่ย ก็คือกลไกนะครับก็คือตัวเนี้ยต่อเข้ากับสายไฟรถเนาะเนี่ยครับ ถ้าน้ำมันมันมีน้อยนะครับเนี่ยครับตัวลูกลอยเนี่ยมันก็จะอยู่ต่ำ แต่ถ้ามีน้ำมันเต็มถังนะครับมันก็จะมีขึ้นมาสุดนี่เลยแล้วด้านนี้นะครับมันจะเป็นแผงวงจรแล้วก็เป็นเหมือนเป็นตัวเซ็นเซอร์แบบวัดนะครับเนี่ยที่มันเสียมันเสียเพราะตรงนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีตัวขยับกันเนี่ย ข้างๆ ตัวด้านในเนี่ยนะครับมันจะเป็นแผงวงจรเนาะแล้วก็มีเป็นเหมือนตัวเนี้ยครับเห็นไหม เนี่ยครับที่มันเสียมันเสียเพราะตรงนี้เอง ผมก็ไม่แน่ใจว่า ราคามือหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่แต่ผมเข้าใจว่ามันต้องแพงแล้วครับเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมานะครับเกือบเกือบสิบปีเนี่ย อะไหล่ของ ทู ที แพงขึ้นทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่ารถรุ่นไหนที่เป็นสองจังหวะเนี่ยราคาขึ้นทุกตัวเลยบอกได้เลยว่าขึ้นทุกตัวครับ ที่ผมดูมานี่มันก็ที่เห็นเห็นนะครับเป็นพันอะเป็นงานเทียบด้วยถ้าของแท้นี่มันก็ เอาเรื่องครับแต่อันเนี้ยผมซื้อมาเป็นมือสองเนาะ ราคาน่าคบหาครับได้จากร้านพี่วิมลอีกแล้ว จริงๆผมเห็นโพสต์เนี่ยพี่เขาตั้งไว้ห้าร้อยห้าสิบนะครับแต่ผมไปซื้อนี่เขาคิดแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเอง ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเนี่ย ทดสอบง่ายๆเลย ก็คือเนี่ยนะครับ ปลั๊กใต้ถังเนี่ยมันจะมีปลั๊กอยู่นะครับตัวนี้ก็คือต่อเข้ากับ เป็นสายไฟหลักของเครื่องเนาะ ถอดออกมาเลยครับ จริงๆมันอยู่ข้างในนะ แต่ว่าผมขยับออกมาเพื่อให้มันอยู่ด้านนอกมันจะได้ง่ายสำหรับเราครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย เนี่ยครับ ต่อเข้ากับตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แค่นี้เอง บางสิ่งบางอย่างบางครั้งนะครับทำรถเก่ารถสองจังหวะอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็น มันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับอย่างที่ใจเราคิดนะครับ แต่ของบางอย่างมันก็ยากจริงๆแหละ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่ผมไปซื้อมา มันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวเกจ์น้ำมันมันไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ เราต้องสันนิษฐานไว้ว่า ไม่เป็นที่ เกจ์วัดนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้เองเนี่ยครับ ที่มันอยู่ใต้ถังเนี่ย แต่ใจผมอะผมบอกเลยนะว่าตอนแรกอะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรือนไมล์แน่นอนยังไงก็ไม่เป็นตัวนี้นะครับ แต่ก็คือผมก็ลองถามพี่เขาแล้ว พี่เขาบอกว่าที่เสียส่วนใหญ่น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัวเรือนไมล์เนี่ยมันเสียยาก มาครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าครับ ดูกันเลย ตัวถังน้ำมันนะครับ ผมเติมไว้ไม่ต่ำกว่าครึ่งถังแน่นอนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดสวิตช์กุญแจเลย แล้วผมก็ได้ต่อกับตัวนี้ไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่เนาะมือสอง ที่ผมซื้อมานะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เนี่ยนะครับ ก็คือเรือนไมล์เนี่ยมันใช้ได้หมดยกเว้นตัวเกจวัดน้ำมันนะครับ คือเวลาผมขี่รถไปไหนอะระแวงมากเลย เพราะว่าเราจะต้องคอยจอด แล้วก็เปิดดูที่ถังนะครับ ว่าน้ำมันเหลือมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราขี่เพลินนะครับ ถ้าน้ำมันหมดนี่จุงแน่นอนครับรับประกัน เนี่ยครับ เราก็ปิดสวิตช์กุญแจเลยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับ พอขึ้นสุดเห็นไหม เนี่ยครับ ก็คือผมต้องบอกว่าตัวเนี้ย เวลาเราใส่ไปในถังเนี่ย มันจะอยู่กลับกันนะครับ ถ้าเป็นพวกเทน่าพวกอะไรเนี่ยก็คือจุ่มลงไปได้เลย แต่ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตูดถัง ก็คือผมเนี่ยมีน้ำมันอยู่ครึ่งถังเนาะ ก็คือเดี๋ยวค่อยทำที่หลังนะครับ แต่คือผมมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูว่า NSR นะครับ บางทีถ้าเกจ์น้ำมันไม่ขึ้นเนี่ย เราก็ต้องสันนิษฐานว่าเป็นเรือนไมล์กับตัวเกจวัดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตัวเซ็นเซอร์วัด ดูกันให้ดีนะครับ ผมจะปล่อยแล้วนะเนี่ย เนี่ยครับ สังเกตไหมครับ ขึ้นตามปกติแล้วนะ สรุปว่าใช้ได้ครับ ต่อไปเวลาเราไปออกทริปไปเที่ยวไหนนะครับ เราก็ไม่ต้องมาคอยระแวงแล้ว ว่าต้องคอยดูน้ำมันดูอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยครับ อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆปล่อยนะครับ สังเกตดูที่เข็มวัดให้ดี โอเคครับ ถือว่าผ่าน สรุปเป็นที่ตัวนี้นั่นเองนะครับเนี่ยครับ ตัววัดเนี่ยครับ โอเค ผลการทดสอบนะครับ ก็สรุปได้ว่าที่เสียจริงๆคือตัวนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ข้างในเนี่ย มันเสียนั่นเองนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยเวลาเราใส่ตูดถังเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นพวกเทน่าพวกโนวานะครับ มันจะเป็นตัวเล็กกว่านี้ แล้วก็สวมลงไปอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ NSR มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันทำหน้าที่วัดโดยตรงเลย คือถ้ามีน้ำมันมากขึ้นนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ แล้วตัวนี้นะครับ มันก็จะประมวลไปที่ตัวนี้เนาะ เพื่อไปขึ้นที่ไมค์นู้นนะครับว่า มีน้ำมันเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ใช้อะไรมือสองแต่เป็นของแท้เนาะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ถือว่าโอเคครับ ไม่แพง เนี่ยครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับ ก็เป็นธรรมดาของรถเก่านะครับ มันก็คือต้องมีการดูแลรักษาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็คือตอนที่ผมไปแพร่เนี่ย ผมก็คือต้องคอยจอด ดูว่ามีน้ำมันมากน้อยขนาดไหนเหลือน้อยขนาดไหนนะครับ โอ้โห วันที่ผมไปนะครับ น้ำมันเหลือน้อยมาก ดีนะครับ ตัดสินใจแวะเข้าปั๊มถ้าไม่งั้นนะครับ จงกันยาวๆเลย เนี่ยครับ ต่อไปก็ไม่ต้องระแวงละ นี่ก็ถือว่าโอเคครับ แต่คือสาเหตุที่ผมยังไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่เยอะครับ ไม่ต่ำกว่าครึ่งถังเนี่ย ก็คือรอให้ใช้ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเอาเท่านั้นเองนะครับ ก็คือมันก็จะทำงานโอเคแล้วครับ นี่แหละครับ การแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆ สไตล์ขวัญทราเวลแมนนะครับ บวกตังค์นิดๆนะครับ คือมันต้องใช้ตังค์อยู่แล้วแหละการซ่อมอ่ะ ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามช่องขวัญทราเวลแมนรับชมทุกคลิปของผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับ จะซ่อมเกี่ยวกับรถอะไรนำสาระดีๆเอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย